แล้วก็ไปอัน คลินิก ไปคลินิกจัดยามาให้กิน เบิดยาแล้วก็คือสิไข้ๆ อันมื้อนี้พัดมาเจ็บหัวอีกแล้ว
อืม
เจ็บเจ็บเจ็บหุ้มแต่คืนนี่เจ็บแต่คืนนี่
ไผกับไข่ แซ่ๆเขาจะว่า กับไข่
อ้าว คือเจ็บหัวอีกแล้วเนาะว่ะ
เป็นหยังแล้ว
ข้อยก็นักกระโตเจ็บหัวอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
เป็นน้ำอากาศ เนาะ
อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเด้มัน
เปลี่ยนฮ้อนเดียวหนาวเนาะ
เอ้าบัดนี้
สองสามมื้อน่ะฮ้อ
เปลี่ยนบ่ทันเลย
นฮ้อนจนบ่มีหม้องอยู่
เอ้าฮ้อน ฮ้อนอะไรแหละ
เออ
บัดเมื่อคืนพัดมาหนาวอะไร
ก็นั่นแหละจังหวะ
เอ้ามื้ออัน มื้อ14 ค่ำมาเด้
บ่
เฮาไปอัน เฮาไปบุญนะ ไปเฮิงเติบเมื่อย่างเลยเด้มันฮ้อน ลมพะวือๆมา
อืม อืม
อืม
ไอ ไอนะไอแท้ไอว่า
น่ะ คันหยาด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 ขึ้นมาแล้ว
เป็นหวัดเป็นไอแล้วบ่ทันกัน
คันคอ
อ่า
ไอ กินหยังกะคาลัม คาลัมกิน
กะลำกับค้อนชักคือเก่า ไอบัดมันสิขึ้นมามันก็
ไอ
ทางขึ้นมาหยัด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 โลด
บ้านนี้ สีคล้ายๆเนี่ยเขาปัด เขาเห็นคาลัมกินแล้วกูสิกินมันคือมาคาลัม
เออ
ยังไอแท้วะ กิน
มา
กินแล้วแห้งคันคอ
เอาไปเถอะ
เตียง มา
นี่
เออ
ลาวผู้อยู่ไกลนี่เว้นนะ
เอออาทิตย์จะเฮ็ดซะ
บ่ฮะ
เป็นหยังจะมานี่
ไอ้โอ้ยยังบ่จึงลุกไหม
มาหาแพทย์ใหม่
อืม เอามันมาขันไอ้จึง
เตะพร้อม
เออ
เตะแพทย์ใหม่พร้อม
บ่เจ็บบ่จับ
เด้ร้านอยู่เด้
นี่สิบ่ทัน
คืนนี้บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำบ่ตุ
บ่
เออ
มันเฮี้ยงให้เนาะ
ว่าสิไปนำหลานชายให้ยามันบ่ท่า
ค่ะเนาะ
หมอลำคณะใด คนไปลาเบิ่งอะไรรอในเมื่อคืนป๊อด
เอราวัณ
โถสะพอ
วันอาจารย์นี่เขาจะมาครบ
อยู่นอกนะจนบักท่านว่าเขาเอาบุญอยู่นอกแม่ประเทศรถติด
อาจารย์คณะใด
บุญร่วมดาวเมืองนคร หาบ่
เพิ่งปานใด
วันที่6
คุณใหญ่เขาบอก
จะว่าอยู่ในโรงเรียน
จักชูเพิ่นไปกับไผแล้วก็หมู่ชูเพิ่นนั่นแหละ
เอ้ยกะหมู่หั่นเลยเนาะ
อันนี้ก็บอกสีพูดเลย
อือ
มันนี่กับร้านซ้ายเจ้าให้ไปหา
หลานชายไส
ร้านซ้ายอีเม่แล้ว ร้านซ้ายบอกสั้นเนาะ
มาบ่
ไผ
บด
มันอยู่ในไสเดี๋ยวนี้
ในเกซ่า
โอ้ยสิไปหามันได้
บอกมันลงมาอีก มันจะขึ้นแล้ว
มันยังลงมึงก็ลงมาว่าสิ กูสิอยู่นะแม่
มันว่าผมมีรถหายในเรื่องเขารถอะไรคันวะ
กูสิอยู่นะแม่กูว่าสิ บ่มีผู้อยู่นำแม่กูว่าสิเขาไปสอนว่าสิ
ลงอย่างนั้น ลงมาแก้บะจบเลย
มาแก้เอาหยัง
ได้แล้วมันบุกบะเดี๋ยวนี้มันที
ใครสิไปชื่อ
100 120
อยากได้40ชอบคุณ
หลังอาหาร
ของท่านน่ะดังอยู่พี่
ก็ไปเห็นรถเขาปีนฮอดบ่อยากไปฮอดบุญโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
มาแต่ซักยา
แต่โดนอะไรแม่เป็น สิพอเดือนหน่อยๆเนาะ
อืม
3 ทิศได้เนาะ
อืม พอสิคือมาแล้วก็เป็นอีก
ไปคลินิก
อืม
ไปคลินิกมากินยาก็ไข้แน่
อืม
กินข้าวแซ่บอาหารหนึ่งหนึ่งพอแป๊บหนึ่ง 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเมื่อยอีกแล้ว
เป็นไข้อีกแล้ว
เลยไปซักยาพี่น้อง
ปวดหัวมัน
ซักใส่ก้นนะ อันแม่นนั่นโควิดย่างห่วยตะย่านนู่นแหละ อันนี้บ่แม่นโควิดพี่น้องมันไข้แบบอากาศ
มันกินข้าวมันอยากอยู่ได้แซ่บอยู่ได้ บ่คือไข้งวดก่อนน่ะบ่อยากข้าวอยากน้ำเหม็น
กินข้าว อืม
สบู่ก็เหม็นหยังก็เหม็นเบิดอันนี้พัดคืออยากอยู่ข้าวเจ็บหัวบ่เซา
เฮากันในไข่บางทีเฮาก็กินข้าวได้
อืม
เฮาก็ยังกินข้าวได้ ไก่ใส่วิตามินพี่น้องกับอีเมตอนหน้าก็เศร้าเลย แต่อีเมบ่เศร้า ตื่นอีเม
เป็นถึงอายุหลายกับอายุน้อย
ผู้เฒ่า
คือกันเนาะ
อืมผู้เฒ่าก็เป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังว่าเฮ็ดหยังก็ให้ระวังอีพ่อกันนี่เป็นห่วงอีพ่ออีผู้หนึ่งตอนนี้
ผู้เฒ่าอันคันเฮาบ่ดูแลรักษาให้กะติก
อืม
ผู้นั้นพอบ่อยากมักไปหาหมอนะผู้นั้น
อุ้มไปเหมือนกับบ่ไปจักสิเฮ็ดได้
ไปจะเล่าลูกเองเล่าผู้นั้น
อืม
คันเว้าพื้นว่าเจ็บป่วยกัน
เมื่อยแฮงบ่วะ
อืม
ว่าสิอุ้มขึ้นรถไปเฮาบ่ได้ให้ย่างๆได้ว่ะ
อืม
บ่
เราบ่ไป
อืม
จากเราเป็นหยังกับหมอเราจะบ่ไปเราอยากเข็ม
อืม
หากยานั่นเท่าได้เราก็กินคันยา
อืม
ซักเราบ่ได้อยากซักได้เราอยากเข็มเราบ่ได้ไปหาหมอ
มื้อนี้มันยังอาทิตย์เนาะ
วันที่
มื้ออื่นมาเดี๋ยวจะพาเราไปตัดผมก่อน ผมยาวๆมื้อนี้นั่นมื้อนี้นะอยู่ห้านเอออยู่ห้านปิดห้านพี่น้องไฟดับเนาะเมืองสองคอนก็เลยปิด1 วันเนาะมันอยู่บ่ได้พี่น้องมันร้อนร้อนแห้งอะไรแล้วก็มันบ่มีไฟในห้างก็มืดลูกค้าก็เลือกเครื่องบ่ได้
ເຈົ້າມີໝ່ອງເຮັດໄຟບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເຂົາเจ้าเฮ็ดอันอยู่แก่งกอก ແລະມື້ຄືນນີ້ກໍພາ auto ໄປເລາະບຸນພີ່ນ້ອງ ແມ່ກໍໄປນຳມື້ຄືນນີ້ກໍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໝໍລຳເດ້ມື້ຄືນນີ້ ຄັນໄປເບິ່ງໝໍລຳແຮງ ເຮົາວ່າເຈົ້າແຮງຊິໜັກກວ່າເກົ່າ.
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງມື້ຄືນນີ້ ໄປຊິວເອົາບຸນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍ <laughs> ໄປພໍມີຊື່ເນາະ ວ່າໄປບຸນ.
ກໍຄືໄດ້ອັນເຄິງເບິ່ງເຈົ້າຂອງນີ້ແຫຼະວ່າ ກໍຊິບໍ່ໄປ ແມ່ເຖົ້າກໍຊວນໄປນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ໄປນອນ ບໍ່ວ່າໄປແຂ່ງໝໍ້ແຂ່ງອັນນັ້ນລະ ຢ້ານມັນເປັນອີກ ເຊົາແລ້ວກໍໄດ້ ມັນມາເຈັບຫົວອີກ ເປັນນຳອາກາດນີ້ແຫຼະ ຮ້ອນວືນໆຢູ່ ມັນເລີຍມາປ່ຽນປຶບ.
ວານນີ້ເນາະ ຊິເຢັນແດ່ວານນີ້ ກ່ອນໜ້ານັ້ນນະ ຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ຕັບກໍຊິແຕກພຸ້ນແຫຼະ ຮ້ອນຕັບແຕກພຸ້ນແຫຼະ. ຄັນບໍ່ມີພັດລົມນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ນະ ອາກາດຮ້ອນແບບວານຊືນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊືນນີ້
ຮ້ອນຈົນບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ຖ້າຜູ້ໃດຢູ່ໃຕ້ຮົ່ມໄມ້ແລ້ວ ໄຄແນ່ ໃຕ້ຮົ່ມໄມ້ມັນຫັດອັນນັ້ນ ເຢັນແນ່ພີ່ນ້ອງ. ຫວັງວ່າຮອບນີ້ຄືຊິເຊົາແລ້ວແມ່.
ຈັ່ງວ່າ ຄືຊິເຊົາ.
ໄປເປັນພ້ອມກັນນະ ສາມຄົນພີ່ນ້ອງໃນເຮືອນນະ ໄກ່ auto ແມ່ຕຽງ.
Auto ກໍກຳລັງມີແກ້ມນະ auto.
ຕອນເພິ່ນໄຂ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ຕົນເນາະ ມັນເມື່ອຍ ລົງທ້ອງ ຖອກທ້ອງເລີຍເນາະ ມັນຖອກທ້ອງເລີຍ.
ຊ່າງຜ້າມາໄຂ້ ເປັນສອງຊຸດນະ ຕໍ່ເນື່ອງເລີຍ.
ເຂົ້າຍັງບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງ auto ຂະໜົມມາກິນ ຂະໜົມປັງ.
ຂະໜົມປັງແລ້ວກໍຫາກະມີແກ້ມຂຶ້ນມາ.
ຂະໜົມປັງກິນນົມ. ອື່ນກໍລຸຍຕໍ່ໄປ ລຸຍຕໍ່ງານ ຂາຍເຄື່ອງ. Auto ວານກໍເບິດ 1000 ກວ່າບາດພຸ້ນເດ້ ຊື້ນົມ ຊື້ເພີ ຊື້ແນວກິນນຳ. ມື້ນີ້ກໍຂາດລາຍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເງິນ ຂາຍເຄື່ອງ ຢູ່ຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງດັງກໍເກີດ ຂ້າມຂົວ ຂ້າມສະພານເນາະ.
แบะเฮือนหลังนี่ก็ตายอีกพี่น้องเอ้ยสาม หาโตพุ่นนะเขาเบื่ออีกเลย
ตายตายหลายอยู่
แบบเดียวกันกับ แบะเจ้าแหม
แบบเดียวกับห้องแม่ โอ้โอ้โอ้ นี่ของมาน้อย เดี๋ยวเพิ่นพากันออกมาถนน เขาขายบ่แบะตายนะมันนี่เนาะ
ขายกับบ่มีคนซื้อดอกแบะเบื่อ มันจะเผาถิ่มแล้ว
แม่ก็ยังเผาเพิ่นสร้าง
ฮะ
อันแบะตายนะมันบ่แม่นสิใส่ยาเบื่อบ่พี่เหลือนะ แค่ปุ๋ยมันก็ตายแล้วแบะนะ
ผู้ยี่ซื้อก็ได้บ่
ปุ๋ยเหล็ก
เออ สิไปซื้อปลา ปลานิลนี่ เฮือนจันขิดเด้
เออ เบิ่งๆ โทรหาอีนาง
ฮะ
โทรหาอีนาง
ยาวขี่รถจักรไปก็ได้ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ
เดี๋ยวจะเอาไปจ่าย
มาค่ำแท้
มาซักเครื่องถามว่า มาฮอดแล้วเขาก็ปั่นเครื่องกำลังเละ
ฮะ
ว่าสิบ่ซักแล้วผัดบ่เอาน้องไปโรงเรียนมื้ออื่นบ่มีเครื่องซักซะ
สบายดีนะ สบายดีป้าลุงเบิ่ง สบายดีลูก
คักแน่เนาะ ได้กินขนม
ขนมนี่ สบายดีป้าลุงว่าสิ